สามสิ่งที่แม่ให้นมอย่าหาทำถ้าไม่อยากนมหดไว
อย่างแรกเลยก็คือการที่แม่ให้นมรีบเสริมนมผงเยอะไป
แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่าไม่ควรให้ลูกทานนมผงหากนมแม่น้อยตัวโตๆค่ะว่าหากอยากจะเสริมนมผงมาม่าอยากจะแนะนำเสมอว่า
แต่ดอกจัน เวลาลูกหิวแม่ต้องให้ลูกดูดกระตุ้นนมแม่ก่อนแล้วค่อยเสริมนมผงตามแต่ถ้าแม่ให้ลูกกินนมผงทันทีลูกอิ่มนมผงลูกก็จะไม่ดูดนมแม่แล้วค่ะ
นะ แล้วพอไม่มีการดูดกระตุ้นหรือควบคู่กับการปั๊มนมสม่ำเสมอในร่างกายแม่ขาดการกระตุ้นนมก็จะหดไวอย่างถาวรได้เลยนะ
อย่างที่สองที่จะทำให้แม่นมหดไวได้ก็คือการที่แม่ปล่อยนมค้างเต้านานเกินสี่ซึ่งการที่แม่ปล่อยให้นมค้างเต้านานเนี่ยนมก็จะคัดอยู่ในเต้า
สี่ชั่วโมง ซึ่งอาการคัดเต้าเนี่ยแหละค่ะคือการส่งสัญญาณให้ร่างกายลดปริมาณการผลิตน้ำนมลงเพราะไม่ถูกระบายออก
ก็จะทำให้ปริมาณน้ำนมแม่ลดน้อยลงเรื่อยๆได้เลยค่ะ
และอย่างสุดท้ายที่จะทำให้นมแม่หดไวก็คือการที่แม่ให้นมขาดสารอาหารสำคัญต่อกระบวนการผลิตน้ำนมนั่นก็คือธาตุเหล็กนะ
ซึ่งแม่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่รู้ตัวเองค่ะจนรู้ตัวอีกทีก็คืออยู่ๆนมก็น้อยลงแบบไม่มีสาเหตุ
ซึ่งวิธีสังเกตอาการเบื้องต้นว่าแม่ให้นมอาจจะได้รับธาตุเหล็กไม่พอนั่นก็คือ
ยิ่งให้นมยิ่งปั๊มนมแม่ก็รู้สึกเพลียหน้าซีดเวียนหัวง่ายแล้วก็รู้สึกเหมือนจะเป็นลมค่ะ
มามาก็คือให้คำปรึกษาแม่ๆหลายคนที่นมน้อยมาตลอดนะคะแค่เสริมธาตุเหล็กตัวนี้เข้ามาคู่กับการดื่มน้ำและทานอาหารให้เพียงพอเนี่ยที่มาน้อยเนี่ยเพิ่มขึ้นจากการที่น้ำนมไหลดีขึ้นและนมข้นมีคุณภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็ทำให้นม ซึ่งมามาก็ยังมีทริคเคล็ดลับนมแม่อีกมากมายรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้แจกฟรีให้กับแม่ๆ
แม่ๆที่สนใจแวะมาที่โปรไฟล์ของมามาคลิกตรงนี้แล้วดูวิธีขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยนะคะ